กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับเมื่อสักครู่นี้ท่านท่าน ประธานคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณได้เอ่ยชื่อผม ในเรื่องของสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการซึ่งอภิปรายไปเมื่อวานนี้ วันนี้ผมคงจะไม่ไม่พูดถึงเพราะว่ามันจะเป็นการซ้ำกับที่พูดไปเมื่อวานนี้นะครับ แต่ขอยืนยันว่า ในระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการเนี่ย ซึ่งเราใช้ระบบเขาเรียก fee for service คือรักษาเท่าไหร่ก็จ่ายตามนั้นนะครับ ในขณะที่ประกันสังคม กับ สามสิบบาทใช้ระบบ capitation คือเหมาจ่าย นะครับ เป็นรายหัวซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายมันแตกต่างกัน แต่ใน Fee for Service เนี่ยทางกรมบัญชีกลางก็ใช้ระบบ ที่เรียกว่า ควบคุม ได้ดีพอสมควรแล้วต่อไปการควบคุมเนี่ยมันจะดีขึ้น เมื่อระบบ ไอ ที ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่น นะครับ ก็จะทำให้การที่ไป ซ้ำซ้อนไปไปโรงพยาบาลซ้ำซ้ำซ้อนเนี่ย ก็จะหายไปเพราะว่ามันจะมีการติดตามอันนี้ก็จะป้องกันเรื่องของ shopping around กรณีที่ผู้ป่วยไปรักษาหลายๆโรงพยาบาลอันนี้ก็ผมผมก็พูดตรงนี้นิดเดียว แต่นี้ในส่วนของ รายงานการรับจ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณหกหกเนี่ย ผมต้องขอขอบคุณ ทาง รายงานจากกรมบัญชีกลาง ที่ท่านพูดถึงว่า จะมีการพัฒนาระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล นะครับจะมี mobile application ชื่อว่า Digital Pension เป็นอีกทางหนึ่งช่องทางให้ผู้รับบำนาญได้ติดตามข่าวสารตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาล ตรวจสอบหนังสือสั่งจ่าย ตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินในแต่ละเดือนรวมถึงตรวจสอบทะเบียนประวัติของตนเอง เช่นรายชื่อบุคคลในครอบครัวรายชื่อผู้แสดงเจตนาระบุผู้รับบำเหน็จตกทอดได้ด้วย ท่านประธานครับขอบคุณทางกรมบัญชีกลางอย่างมาก ไอ้ตรงนี้มันเป็นประโยชน์ต่อ ข้าราชการเรา ทุกคนนะครับเพราะว่าเราสามารถติดตาม นะครับไม่ว่าจะรายละเอียดต่างๆใน ในการใช้จ่าย สิทธิ์ของสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการเป็นประโยชน์มากครับ นะต้องขอขอบคุณในที่นี้แล้วก็พูดผ่านท่านประธานไปถึงพี่น้องข้าราชการที่อยู่ที่ฟังอยู่นะครับ ก็หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อา การเพิ่มประสิทธิภาพการเบิกจ่ายเงินภาครัฐ เมื่อสักครู่นี้ ก่อนที่เราจะมาพิจารณารายงานฉบับนี้ ก็มีการเสนอ ปัญหาของ e-bidding ของคณะกรรมาธิการ นะครับ ที่ที่ที่ทำเรื่องนี้นะครับ คณะกรรมาธิการทุจริตตรวจสอบทุจริตนะครับ ก็ ไอ้ e-bidding เนี่ยในเอกสารเนี่ย ในปีหกหกเนี่ย ทำ e-bidding ไปถึง สี่สิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ วงเงินที่ทำ e-bidding เนี่ยสูงถึง ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทเยอะมาก แล้วคณะกรรมาธิการของท่านศิษฐวัฒน์เนี่ย ก็ได้ ติดตามเรื่องนี้แล้วผมคิดว่ามันเป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนครับไอ้ปัญหาของทุจริตคอร์รัปชันของเราเนี่ย แม้ว่า ranking มันจะดีขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่ง จากเดิม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ มันก็ยังเกินร้อยอยู่ดีแล้วก็มันก็มีคำพูดทั่วไป ว่าการคอร์รัปทุจริตคอร์รัปชัน ของข้าราชการ บ้านเมืองเนี่ย มันมีทั่วไปทุกหัวและแหง แต่ว่าก็ก็มีความพยายามของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็น นิติบัญญัติฝ่ายบริหาร นะครับ หรือแม้กระทั่งท้องถิ่นที่ได้ชื่อว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันกันค่อนข้างเยอะหน่วยงานต่างๆต่างๆที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็ทำงานกันอย่างเข้มแข็งแต่ว่ามันก็ยัง มีข่าว ออกมาตามสื่อต่างๆให้ประชาชนรับรู้ตลอดเวลาว่าการทุจริตคอร์รัปชัน มันมีมาก จนบางคนก็ส่ายหน้าว่าไม่ไหวแล้ว เราคงจะต้องหวังพึ่ง เยาวชน หรือคนรุ่นใหม่ของประเทศนะครับเหมือนกับที่ทางเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้วว่า ในกรณีของการทุจริตคอร์รัปชันมันต้องแก้ที่คน อันนั้นก็ต้องใช้เวลา นะครับ อันหนึ่งที่ผมอยากจะ พูดในประเด็นที่เรียกว่า เรื่องของการสร้างรายได้ นะครับ การสร้างรายได้เนี่ยผมอยู่ในสภานี้มานานหลายปี ฟังตอนที่ประชุมร่วมกันเนี่ย บ่อยมาก แล้วก็ทางฝ่ายค้านเนี่ย มักจะ อภิปรายไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตาม ว่าทางรัฐบาลเนี่ย ไม่มีพูดถึงเรื่องของรายได้ที่จะทำให้เพิ่มขึ้นเลย พูดถึงแต่รายจ่าย ที่มากขึ้นในแต่ละปีไม่ว่าจะมากจาก อัตราเงินเฟ้อ ไม่มาไม่ว่าจะมาเพิ่มจากโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ หรือนโยบายของ พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายรัฐบาลก็ตาม เขาก็ตำหนิตลอด ว่าไม่เคยมีการเสนอ แนวทาง หรือ วิธีการที่จะจัดเก็บรายได้เพิ่ม เข้ามาเลย จนกระทั่งเรามี การแก้ไข ออกกฎหมาย นะครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ พอมีการใช้ ก็มีการโวยวาย มาจากท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล ในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็น อบต.ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเกี่ยวข้องกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย เป็นอย่างมาก แล้วก็เสียงที่โวยวายออกมาก็คือว่า ในปีแรกๆที่จัดเก็บภาษี ปรากฏว่ารายได้เขา ลดลง ซึ่งก็แน่นอนครับ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนใหม่ เป็นการจัดเก็บภาษี ในอัตราใหม่ ก็เป็นสิ่งที่มันกระทบ กับฐานของภาษีเดิม ผมเองเนี่ยก็ฟังแล้วก็คิดตามไปว่า ในกรณีนี้เนี่ย มันเป็นการลด เพื่อเดินหน้าต่อไป มันไม่ใช่ลดไปตลอด การ ช่วงแรกๆปีแรก สองสามปีแรกก็ปรากฏว่ามันลดจริง แต่ว่าผมเชื่อว่าต่อไปมันจะดีขึ้น ดังที่ประกาศของสตช.ว่าปีหกเจ็ด จะจัดเก็บไม่มีลดหย่อนจะจัดเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนครับ ก็มีการขยายเวลาเท่าที่เท่าที่ฟังจะประกาศก็ขยายเวลาไปอีกสองเดือน แล้วก็อาจจะมีการจัดเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหกเจ็ดและ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหกแปด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผมก็เชื่อว่าผลสุดท้าย มันจะ ก็จะกลับสู่การจัดเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าอีกสองปีอีกสามปีมันก็ต้องเกิดขึ้นแน่ แล้วนั่นแหละ จะเป็นรายได้หลักของท้องถิ่นต่อไป อันนี้ผมก็คิดว่ามันจะเป็นกรณีที่เป็นประโยชน์ต่อสำนักงบประมาณ ในเรื่องของรายได้ที่จัดเพิ่มขึ้นผมไม่เห็นรายได้จากทางอื่นนอกจากว่ามีการปรับ ขึ้นมาในแต่ละปีแม้กระทั่งแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งในอัตราปกติมัน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ขอลดหย่อนมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดทุกปีตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ ก็คงยากอะครับที่จะกลับไปเป็นอัตราปกติในกฎหมายคือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้อง พอปีหน้าก็ต้องขอลดอีกเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปมันคง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอด ชั่วชั่วนิดนิรันดร์ นะครับเพราะฉะนั้นในในกรณีนี้ผมก็ถึงบอกว่าไอ้รายได้ที่เราหาเนี่ยหาได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็คงจะอภิปรายซึ่งมันอาจจะนอกเหนือจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่มันก็จะ มันก็จะมีผลต่อไป สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วผมก็คิดว่ามันเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นช่องทางในการ จัดเก็บรายได้ของรัฐบาลนะครับ กับในท้ายที่สุดนี่ผมก็ต้องขอขอบคุณ ทางหน่วยงานที่มาชี้แจงคือกรมบัญชีกลาง นะครับ โดยเฉพาะกองบัญชีภาครัฐที่ได้จัดทำเอกสารที่ผมคิดว่ามันมีการพัฒนาดีขึ้นกว่าปีก่อนๆเยอะมาก นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เกิดจากความมุ่งมั่นความตั้งอกตั้งใจการทำงานของทุกท่านที่ช่วยกันดูแลไอ้เม็ดเงินของเราให้มันเกิดประโยชน์ต่อไปนะครับก็ท้ายสุดนี่ก็คิดว่าในเรื่องที่ทางคณะ กรรมาธิการ ติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภา นะครับที่ได้ทำรายงานมาผมคิดว่ามีรายละเอียดที่มากพอที่สมาชิกสามารถนำไปประกอบกับรายงานของกรมบัญชีกลางแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการที่จะติดตามดูเรื่องของงบประมาณ เรื่องของรายงานการรับจ่ายเงินงบประมาณ หรือการวิเคราะห์ประจำปีงบประมาณหกหกได้ อย่างดีครับขอบคุณครับ